โอ้ สวัสดีครับทุกคนโอ้ย นี่มันคริสต์มาส เนี่ยผมเพิ่งออกมาจากบ้านนะครับ ผมก็เพิ่งรู้ว่ามีคริสต์มาสตกในนี้ด้วยนะครับทุกคน โอ้ว้าว มีอะไรด้วยเนี่ย คริสต์มาสอีเวนต์โอเคนะครับ วันนี้ก็คือการอัปเดตครั้งใหม่ของ Skibidi BB Toilet นะครับ ซึ่งผมก็เล่นไปเยอะแล้วแหละ ผมก็ได้มาเยอะของมาเยอะมากนะครับ ซึ่งอัปเดตอันนี้นะมีอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ ส่วนที่เป็น ไอ้ส่วนนี้ไม่มีนะครับ มีการตกแต่งแค่ตรงนี้ข้างนอก แล้วก็มีตัวใหม่มาโคตรเยอะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวแรกก็จะเป็นตัวระดับ Mythic นะครับ เป็นตัว ที่ได้ใน อีเวนต์นั้นนะผมจะให้ดู และตัวนี้ก็จะเป็นระดับ Godly นะครับ สุ่มอยู่ใน นี้ไม่มี เดี๋ยวจะให้ไปดูนะครับว่าสุ่มได้ แต่นี้เป็น Godly ผมได้มาแล้ว อันนี้ก็เป็นศัตรูตัวใหม่นะครับที่สามารถ stun ไม่ใช่ stun ดิ แบบแช่แข็งเราเลยอะโอเค เดี๋ยวเราจะไปดูกันในนั้นกัน สุ่ม โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย ไอเล่นกันใน not pale not po หาอะไรนั่นแหละ โอเค ไปกันเลย มาแล้วนะครับ แล้วก็ วางไปเลย นี่นะแบบนี้ก็จะเป็นแบบแนวกว้างๆนะ เป็นแบบชิวๆ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะวาง อันนี้ค่าวางค่าละ200นะครับทุกคน ก็อันนี้ผมคิดเองนะไม่รู้อะลองเล่นๆไปมั่วๆ มันก็เล่นได้อยู่นะครับทุกคน เดี๋ยวตอนแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะวางเอลไปก่อน เอล Cameraman นะครับ โอเคนะครับ ก็ตีไป นั่นแหละ เออ ก็ได้อยู่ แต่มันจะหลุดไหมเนี่ย1วิตึก ตึก ตึก โอเค ได้อยู่ ได้อยู่งั้นเราวาง นี้ไปเลย สวย เดี๋ยวรอตังมาก่อน โอเค วางไปเลย อัพไปเลย โอเค โอเค แล้วเราก็อัพซันต้าไปเลยนะค่าอัพบวก50นะครับ ตังเอ้ย เออ เอาไป โอเค สวย แล้วก็อัพไปเลย อัพต่อไป โอเค รอตัง ตอนนี้คนก็เอ้ยไม่ใช่คน ศัตรูก็เริ่มเยอะนะครับ เราก็ต้องอัพไป โอเคครับ แล้วเราก็อัพไปอีกแม่ง โอเค 1,500 นะขั้นสุดท้าย เดี๋ยวเราจะอัพอันนี้ก่อนนะครับ ไม่งั้นเราตายแน่ ที่อัพตัวนี้จะมีแบบป้องกันได้ดีมากเลยนะ ผมว่า เพราะว่าเวลามันโดนตัวอะไรเนี่ยมันกันโคตรดีอะผมว่านะ มันกันได้ดีมาก ตัวเนี้ย โดนระเบิดตัวใหญ่ๆไม่หลับเลย แค่ตัวเดียวนะ ไม่ใช่แบบหลายๆตัวนะ โอเคนะครับ เราก็อัพไปเลย ปึ๊บ 500 โอเค เขาก็จะเริ่มเปลี่ยนท่านั่งเปลี่ยนท่ายืนเริ่มยืนบ้างเริ่มนอนบ้างนะครับ แบบนี้ก็จะเกือบเท่าของโหมด Nightmare นะ แต่ยากกว่า Nightmare นิดนึงหรือเปล่าวะ แต่ว่ายากกว่า Nightmare ไม่รู้อะแต่ผมว่ารู้สึกว่ามันง่ายนะ โอเค อัพไปเลย โอเค เฮ้ยเอ้ย หลุดปะเนี่ย โอเค เกือบหลุด เกือบหลุด แล้วก็เดี๋ยววาง เอ้ย เดี๋ยวอัพต่อเลย โอเค อัพไปเลย ปึ๊บ รออัพ1,000ไปเลยแล้วกันนะ ขี้เกียจรอละ อุ้ย เฮียตัวเริ่มเยอะแล้ว แต่ไหวมั้ง ได้อยู่ ได้อยู่ ไหวอยู่ โอ้ย แม่งมาอัพอะไรตอนนี้วะ ไอ้หวยเอ้ย เพิ่ม โอเค ตึงตุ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 ง ตึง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  สวย อัพไปเลย อันนั้นค่อยอัพแล้วกัน ยังไม่ถึง <laughs> เดี๋ยวค่อยอัพ เดี๋ยวค่อยอัพ รอถึงก่อนค่อยอัพ รอยังไม่ถึง ยังได้อยู่ แต่ผมว่าตอนนี้น่าจะกันเราไม่ได้ละ เดี๋ยวเราต้องวางตัวอื่นเพิ่ม โอเค แล้วก็รออัพอันนี้ให้ตันเลย ตัวไหว ตัวเดียวไหว ตัวเดียวไหว เชื่อผม ไหวปะวะ ตะกัวไม่ไหวนะ เฮ้ย มันหลับได้ไงวะ เฮ้ย แม่งหลุดไปตัวนึง เอ้ย แต่นี้ได้อยู่ โอเค สวย ไหวไหมเนี่ยไอ้ห่า โอเค ไม่หลับ ไม่หลับ มีการป้องกันแบบขั้นสุดนะครับตอนนี้ การหลับเป็นเรื่องยากนะครับในตอนนี้ ไอ้เหี้ย เดี๋ยวเราก็วาง Speakerman ไปเลย เอ้ยเกือบหลุด โอเค ตอนนี้น่าจะกำลังควบคุมสถานการณ์ได้ดีนะครับ เราก็อัพไปเลย ไม่มีตัวหลุดไปเลยนะครับ มีแค่คำว่าเกือบ อัพไปเลย 2,000 3,000 เดี๋ยวเราอัพอันนี้ก่อน easy นะครับ นี่นะ อันนี้เป็น DJ เอ้ยไม่ใช่ Reindeer Speakerman นะ เป็นตัวที่พ่นลำแสง เอ้ยไม่ใช่ พ่นควันที่เป็นเหมือนไอเกล็ดน้ำแข็งอะ 61662 12คาบ 12,000 สุดยอดเลยค่ะ รอก่อน เราอัพ อัพ อัพ อัพก่อน ตัง ตัง ตังเร็วๆดิ ไอ้ห่า อุ้ยตัวนี้เลือด100,000เลยนะ แต่ว่าไหวได้ไงอะ ไม่รู้อะ หุยระเบิด ตุ้ม หลับ แต่นี่ไม่หลับ ขออัพเลย ขอให้ทัน สวย โอเค ตอนนี้เราอัพตันหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะอัพตัวนี้ สวย อัพไปเลย วางอันนี้สัก นี้3ตัว นี้2ตัว อุ้ย มีการกันด้วย โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะ เฮ้ย ทุกคน เราขอโทษนะ พอดีว่า เสียงปืนมันดังมาก ฉันต้อง sorry ด้วย ก็วางนี้ตัวหนึ่ง นี่ค่าวาง 300 up ต่อไป 400 นะครับ มันแบบ AOE ที่ใหญ่มากๆ พูดจริง ต่อไป 800 1,500 3,500 max โอเค เฮ้ย มันมีเพลงด้วยนะ แต่ผมจะเปิดให้ทุกคนได้ฟัง แต่เสียงมันดัง 10,000 อันนี้มาแล้ว โอเค ตอนนี้หรือเปล่าไม่รู้ วางไปเลยนะครับ ค่าวาง1,000ปึ๊บ สภาพก็จะเป็นแบบนี้นะ เป็นการโยนกล่องของ อุ้ย อุ้ย golden นะครับ ถ้าก็เป็นกล่อง golden นะครับ มันจะเป็น damage หลักล้านนะครับทุกคน หรือเปล่าวะ โอเคนะครับ อัพค่าต่อไป 1,000 5,000 เฮ้ย อีต่อไป 40,000 เห็นผิดปะเนี่ย เห็นผิดเปล่าพี่ มันเนี่ยจะสัก 20,000 ก็ได้ โอ้โห 40,000 รอไปนานๆเลยนะครับทุกคน โอเค นี่ อัพไปเลย หุย เปิดมาถึง golden เลยอะพี่ มีการแบบระเบิดด้วยนะ splash คือการ slow ด้วย ก็วาง อันนี้เพิ่มไป อัพไป โอเค โคตรโกงเลยทุกคนดูนะ บุมบุมบุม มันจะมีกล่องสีเหลืองๆ นี่หูย กล่องสีเหลืองๆอะ ทีเดียวตายห่าเลยทุกคน ทุกคนเราดูนะ ถ้ามันมีกล่องสีเหลืองมา ไม่มี ถ้ามีกล่องสีเหลืองอะ จบเลย damage โคตรแรงกล่องสีเหลือง <laughs> กล่องสีเหลืองหายไปเลย อันนี้อย่าโยนเลยกล่องเหลืองอะเปลือง นี่นี่อันนี้ อันนี้ slow slow เฮียเฮ้ยพอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอเค นี่นับโยนแบบตุ้มตุ้มตุ้มเลยอะโยนไวมากเลยนะครับทุกคน 0.2 เพิ่ม 0.2 วิโอเคนะทุกคน ไปอัพไปเลย โอ้โห กล่องเหลืองรัวๆ เป็นตัวที่ damage มีแค่แบบตัวเดียวในเกมนะที่มันถึงหลักล้านอ่ะ โอ้โห ผมไม่อยากจะเชื่อเลยอะ แต่โอกาสการ drop กล่องเหลืองก็จะน้อยกว่า <laughs> เดี๋ยวเกมอื่นเดี๋ยวเราผมจะเอาตัวอื่นมาเล่นด้วย เนี่ยครับเกมนี้ก็จะมีประมาณนี้เนี่ยมันเท่มาก มันก็จะเป็นเอลฟ์ที่ใช้ปืนเป็นผู้หญิง อันนี้ก็จะเป็น เรนเดียร์ สปีกเกอร์แมนเต้นนะครับ สั่นๆ อันนี้ก็เป็นกอดรีนะครับ อันนี้เป็น ซานต้าทีวีแมนนะครับ โคตรดีอ่ะ มีการยิงด้วย ตายห่า บทชีวิต อุ้ย ดูกล่องเหลืองหน่อยสิ โอ้ ไม่มีกล่องเหลืองเลย อุ้ย โอ้ มึงจะโยนทำไมกล่องเหลืองตัวนั้น อุ้ย อีแก่มาแล้ว Small Scientist Toilet วางไปเลย โอเคนะ อัพตันได้แล้ว3ตัว เดี๋ยวต่อไปนะ เราจะวางเป็น อีกตัวหนึ่ง <laughs> โอ้ย ตันแล้ว ผมว่านะ เราควรจะขายตัว เอลตัวนี้ไป โอ้ย มีการกันกันด้วยอ่ะ อันเมื่อกี้ กล่องเหลืองโกงมากๆอ่ะ โอ้โห กล่องเหลืองอีกแล้ว โกลเด้น อู้ ว้าว บัมบะบีบัมบัมบัมเย่ เดี๋ยวผมจะวาง อันนี้ไหวไหมนะตัวเดียว หุยกันได้สุดยอด โกลเด้นไปเลยพี่กลัวอะไร โกลเด้นไปเลย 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 กล่องเหลืองมา อุ้ย อุ้ย โอ้โห อุ้ยกล่องเหลือง เย้ ทุกคนวันนี้เราก็ขอจบด้วยเพียงเท่านี้นะทุกคน ก็เป็นเกมที่สนุกไม่ใช่ <laughs> ก็เป็นการอัปเดตที่สนุกมากๆนะ เป็น หิมะนะ เป็นคริสต์มาส สุขสันต์คริสต์มาสนะครับ ขอให้ทุกคน สนุกกับการที่คริสต์มาสตกลงมาใส่หัว